สนุกได้ทุกมุมห้องและสัมผัสลมเย็นได้ทั่วทุก moment กับ แอร์ไดกิ้น Super Cool รุ่น FTKQ-W Series แอร์ใหม่ของปี 2022 นี้ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Airservice กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับ แอร์ไดกิ้น รุ่นใหม่ของปี 2022 ที่เพิ่งจะออกมาเมื่อประมาณต้นเมษายนนี้นะครับ เอาข้อมูลมาแชร์กันนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างและมันดียังไงนะครับสำหรับรุ่นที่ผมจะเอามาแชร์ข้อมูลดีๆกันวันนี้นะครับก็คือรุ่น FTKQ-W Series เป็นซีรีส์ใหม่ของปี 2022 นะครับก็คือ Air Inverter รุ่นไม่มีดาวของ แอร์ไดกิ้น นั่นเองนะครับว่ามันจะมีอะไรดีและมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะครับและจากที่ผมลองสังเกตลองศึกษาดูข้อมูลนะครับผมรู้สึกว่ามันมีอะไรน่าสนใจอยู่ไม่น้อยทีเดียวผมก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ทุกคนรู้นะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจอะไรยังไงบ้างจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe Like แชร์มาเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำงานได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแชร์เรื่องดีๆอย่างนี้ให้ทุกคนรู้ๆต่อๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรดีบ้าง
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว body เลยนะครับสำหรับตัว body รุ่นนี้นะครับรุ่น FTKQ-W นะครับ ข้างบนนะครับเขาก็จะเขียนว่า Super Cool Series FTKQ-W นะครับสนุกได้ทุกมุมห้องสัมผัสลมเย็นทั่วทุก moment ด้วยเครื่องปรับอากาศดีไซน์หน้ากาก COANDA PANEL นะครับส่งลมไกลกระจายทั่วห้องคงความเย็นสม่ำเสมอให้คุณผ่อนคลายได้ตามใจต้องการผมไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านว่า COANDA จริงๆหรือเปล่านะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมาดูกันที่ตัว body นะครับตัว body นะครับเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่านะครับคราวนี้ตัว body นะครับจะเป็นสีขาวแล้วจะมีคำว่าไดกิ้นอยู่ฝั่งซ้ายด้านบนแล้วก็มีคำว่า inverter อยู่ฝั่งขวาด้านบนนะครับส่วนตัวดีไซน์ที่เขาบอกว่าดีไซน์ปรับช่องหน้ากากนะครับก็คือตัวหน้ากากเขาจะมีทำการโค้งเว้าอยู่ตรงช่วงข้างบนของช่องแผงลมที่กระจายออกมาเนาะให้มันมีความโค้งออกมา เพื่อเขาบอกว่าส่งลมไกลกระจายได้ทั่วห้องมากยิ่งขึ้นนะครับดีไซน์ของเขาเขาอาจจะ ดูมาดีแล้วหรือว่าทำการทดลองมาดีแล้วนะครับว่าดีไซน์แบบนี้จะทำให้ลมมันเย็นได้ทั่วห้องกระจายได้ไกลมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ตัวฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์หลักๆของตัวนี้นะครับอาจจะดูน้อยไปสักนิดนึงนะครับแต่ผมว่าเขาอาจจะเอามาแค่ key ของมันก็คือฟีเจอร์หลักๆแต่ฟีเจอร์อื่นๆก็ยังคงมีอยู่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันครับที่ตัว COANDA PANEL นะครับส่งลมเย็นไกลเรี่ยเพดานครับกระจายทั่วทุกมุมห้องไอที่ผมบอกนะครับก็คือไอตัวหน้ากากมันเหมือนแหงนขึ้นนะมันทำให้มันแบบว่า สามารถกระจายลมบนเพดานได้มากขึ้นไปด้านหลังได้ไกลมากขึ้นนะครับต่อมาคือระบบ MOLD Proof นะครับเป่าลมไล่ความชื้นภายในตัวเครื่องหลังจากเครื่องหยุดทำงานป้องกันการเกิดเชื้อราและกลิ่นอับไม่พึงประสงค์นะครับอันนี้รุ่นเก่าก็มีนะถ้าผมจำไม่ผิด ต่อมาก็เป็นระบบ SUPER PCB นะครับ แผงวงจรทนทานพิเศษ ทนไฟตกกระชากสูงสุด 440 โวลต์นะ แล้วก็มี AIR QUALITY FILTER นะครับ แผ่นกรองฝุ่นละเอียดยับยั้งแบคทีเรีย และกรองฝุ่น PM 2.5 ก็คือมีแผ่น PM 2.5 มาให้ด้วย แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆนะครับ น้ำยา R32 นะครับ สามารถถอดถาดล้างแอร์ได้นะครับ แล้วก็กระจายลมได้มีแผง PCB อันนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่ากันจิ้งจกได้หรือเปล่า แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะว่า เป็นข้อดีของเขาอยู่แล้ว ผมว่าเขาไม่น่าปรับเปลี่ยนอะไรนะ แต่ที่เขาไม่ออกมาบอก เพราะเขาคิดว่า ทางฝั่งของเขาเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาชูไว้อยู่แล้วนะ เรื่องกันจิ้งจกนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างครับตัวขนาดมีกี่ขนาดกันบ้าง และมี BTU ค่า SER เท่าไหร่กันบ้างนะครับ สำหรับรุ่น FTKQ นะครับ จะมีทั้งหมด 5 ไซส์นะครับ ตั้งแต่ 9,000 BTU จนถึง 24,000 BTU ผมจะขอเริ่มที่ตัว 9,000 BTU ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัว 9,000 BTU นะครับ ตัว BTU เต็มๆ จะอยู่ที่ 9,200 BTU นะครับ ค่า SER จะอยู่ที่ 17.49 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ ตรงนี้นะครับถือว่าประหยัดไฟใช้ได้นะ เป็น inverter แบบไม่มีดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ขนาดกันบ้างนะครับ ตัว ชุดคอยล์เย็นนะครับ โอ้โห เขาบอกว่าตั้งแต่รุ่น 9,000 จนถึง 24,000 BTU เนี่ย ชุดคอยล์เย็นจะขนาดเท่ากันทั้งหมดนะครับ ก็คือ 28.5 คูณ 77 คูณ 22.6 เซนติเมตร ไม่อยากจะเชื่อว่ารุ่น 24,000 BTU ก็ไซส์เดียวกันเล็กแค่นี้เหรอครับเนี่ย แต่ว่าเขาอาจจะชูเรื่องความเล็กกระทัดรัดให้เหมาะสำหรับตัวคอนโดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวคอยล์ร้อนกันดีกว่าครับ คอยล์ร้อนเนี่ยแต่ละขนาดก็จะไม่เท่ากันนะ ตัวที่ 9,000 BTU นะครับ จะอยู่ที่ 41.8 คูณ 69.5 คูณ 24.4 เซนติเมตรนะครับ และต่อมานะครับตัว 12,000 BTU BTU เต็มๆจะอยู่ที่ 12,300 BTU ค่า SER จะอยู่ที่ 17.49 นะครับ ตัวขนาดคอยล์เย็นผมบอกไปแล้วเนาะ 28.5 คูณ 77 คูณ 22.6 เซนติเมตร แล้วก็ตัวชุดคอยล์ร้อนนะครับจะอยู่ที่ 55 คูณ 67.5 คูณ 28.4 เซนติเมตร และต่อมานะครับสำหรับรุ่นนี้จะมี 15,000 BTU ด้วยนะ ตัว BTU เต็มๆก็จะอยู่ที่ 15,000 BTU ค่า SER ก็จะอยู่ที่ 17.49 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ เอาจริงๆนะผมดูหมดเลยเนี่ย ตั้งแต่รุ่น 9,000 BTU จนถึง 24,000 BTU เนี่ยค่า SER เนี่ยจะอยู่ที่ 17.49 ทั้งหมดเลยนะ ถือว่าประหยัดไฟในระดับเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัว ชุดคอยล์เย็นเนี่ยก็มีขนาดเท่ากันด้วยที่ 28.5 คูณ 77 คูณ 22.6 เซนติเมตรแล้วมาดูที่ชุดคอยล์ร้อนนะครับ ชุดคอยล์ร้อนจะขนาดเท่ากับตัว 12,000 BTU นะครับที่ 55 คูณ 67.5 คูณ 28.4 เซนติเมตร ต่อมาขนาด 18,000 BTU นะครับ 18,000 BTU BTU เต็มๆจะอยู่ที่ 18,100 BTU ค่า SER บอกไปแล้วเนาะ 17.49 ตัวชุดคอยล์เย็นบอกไปแล้วนะครับ 28.5 คูณ 77 คูณ 22.6 นะครับ ชุดคอยล์ร้อนก็จะเท่ากับตัว 12,000 BTU และ 12,000 และก็ 15,000 BTU นะครับที่ 55 คูณ 67.5 คูณ 28.4 เซนติเมตร แล้วก็มาที่ขนาดสุดท้ายก็คือขนาด 24,000 BTU ซึ่ง BTU เต็มๆเนี่ยจะเพียงแค่ 20,000 กับ 500 BTU นะ สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วบอกว่าโอ้ไม่ค่อยเย็นนะครับต้องดูที่ BTU เต็มๆของมันด้วยนะครับจะอยู่ที่ 20,000 กับ 500 BTU เท่านั้นนะครับค่า SR บอกไปแล้วตัวชุดคอยเย็นบอกไปแล้วสำหรับชุดคอยร้อนนะครับจะอยู่ที่ 59.5 คูณ 84.5 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับตัวข้างล่างเขามีระบุด้วยนะครับว่าชนิดแผงคอยล์ร้อนของเครื่องภายนอกเนี่ยเขาเน้นย้ำนะครับว่าเป็น copper tube นะครับก็คือตัวท่อทองแดงนั่นเองนะครับเป็นคอยทองแดงก็คือสบายใจได้เรื่องการจะรั่วจะอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องนี้นะครับ สำหรับการรับประกันนะครับก็คือเขาจะรับประกันอยู่ที่คอมเพรสเซอร์นะครับ5ปีแล้วก็แผงคอยเย็นนะครับ3ปีแผงวงจร PCB 3ปีแผงคอยล์ร้อน3ปีนะครับแต่ว่าคุณต้องไปลงทะเบียนกับเขานะเดี๋ยวนี้เขาจะมีระบบลงทะเบียนนะครับซึ่งสามารถไปลงทะเบียนได้ที่ เว็บไซต์ของ Daikin นะครับ daikin.co.th นะครับแล้วก็ไปที่ Warranty and Policy นะครับก็จะสามารถลงทะเบียนเพื่อขอยื่นการรับประกันเริ่มต้นวันใช้งานตั้งแต่วันแรกนะครับถ้าคุณไม่ไปลงทะเบียนเขาอาจจะไม่รับประกันให้นะครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนเพื่อ เอาสิทธิ์ในการรับประกันสินค้าของเราด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ แอร์ไดกิ้น FTKQ-W Series Air ใหม่ของปี 2022 มีดีไซน์ที่แปลกใหม่มากขึ้นนะครับเขาบอกว่าสามารถส่งลมกระจายได้มากขึ้นนะก็อาจจะมีอะไรดีๆได้ มากขึ้นนะครับส่วนเรื่องเดิมๆที่เขาดีอยู่แล้วเนี่ยการจิ้งจกผมว่ามีอยู่แล้วแล้วก็เรื่องความเงียบความเย็น มันแน่นอนสำหรับ แอร์ไดกิ้น อยู่แล้วเรื่องนี้ผมไม่อยากจะต้องไปพูดหรือว่าสาธยายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเท่าที่เคยติดตั้งมาเคยใช้งานมาเคยสัมผัสกับมันมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ work ในการทำงานอยู่แล้วนะครับก็สำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้ก็สามารถไปสอบถามเพิ่มเติมหรือสอบถามราคาได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของไดกิ้นทั่วประเทศได้นะครับหรือตามเว็บไซต์ที่ไหนก็ได้นะครับหรือถ้าขี้เกียจก็มาสอบถามที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้หรืออยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามมาที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าอยากได้ช่างใกล้บ้านไปที่แอป Airservice นะครับแอปโหลดร้านแอร์ใกล้บ้านคุณดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS อาจจะมีช่างใกล้บ้านคุณที่ดีๆและคุณไม่รู้อยู่ก็ได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe Like Share เป็นกำลังใจพวกเรานะครับกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับก็เป็นกำลังใจพวกเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนำเสนอสิ่งดีๆอย่างนี้ต่อไปให้ทุกคนนะครับและต่อไปผมยังมี แอร์ไดกิ้น อีกหลายรุ่นจะนำเสนอนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน